กล่าวคำว่ายินดีต้อนรับลูกๆหลานๆทุกคนสู่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ซึ่ง ลูกหลานทุกคนก็มา ที่นี่ เพื่อ มารับรางวัล ถึง1,000 กว่าคน ก็ต้องเรียนว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ มีโอกาสต้อนรับ ผู้คนเป็นจำนวนมากเช่นนี้ตั้งแต่ทำงานมาในรัฐบาลนี้นะครับ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ขอให้ทุกคนได้ ซึมซับแล้วก็มองที่ทำงานของตัวเองในอนาคตเอาไว้ นะครับว่าเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย ลุงเชื่อเหลือเกินว่า พวกเรา หนึ่งในพวกเรา นะ จะต้องมานั่ง ทำงานในสถานที่แห่งนี้แล้วก็บริหารประเทศให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนก็จะมาเป็นผู้บริหารประเทศเป็นรัฐมนตรีเป็น ข้าราชการนะครับเป็นทหารตำรวจ บุคคลที่จะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ การที่ทุกคนได้มาอยู่ที่นี่ในวันนี้นะครับก็ ขอให้ถือว่าเป็น แรงบันดาลใจให้กับทุกคน ที่ ตั้งเข็มจะได้ตั้งเข็มมุ่งมั่นนะครับแล้วก็พยายามที่จะ ทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์กับ บ้านเมืองให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ในอนาคต